ไม่ตายแต่ไม่โตแล้วหลายคนบอกว่าเรียกว่าเป็นซอมบี้ในกลุ่มของสตาร์ทอัพเองครับด้วยจำนวนของเราครับที่เช็คล่าสุดกับทาง NIA เนาะมีประมาณ 2,000 ราย ใน 2,000 รายเนี่ยเรามียูนิคอร์นประมาณ 3-4 ตัวผมว่าตัวเลขเนี้ยถ้าเทียบกับต่างประเทศอ่ะ อันเนี้ยมันน้อยเกินไป ผมว่า timing เนี้ยหลายๆคนเนี่ยเริ่มไม่อยากทำสตาร์ทอัพเพราะเริ่มเห็นว่าตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาของสตาร์ทอัพเนี่ยมันเติบโตช้าถ้าเราบอกว่าเราเล่นกันอยู่บนสระว่ายน้ำเดียวกันแต่เวลาเราลงไปในน้ำแล้วเนี่ยเงินสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยบอกว่าสตาร์ทอัพไทยเนี่ยผมให้คุณเนี่ยดำน้ำแบบขาดทุนเนี่ยได้3 ปีในขณะเดียวกันเนี่ยต่างประเทศว่าผมให้คุณดำน้ำแบบขาดทุนเนี่ยได้10 ปี แต่วันนี้ถ้าเราถามว่าในอุตสาหกรรม tech ดิจิตอลเนี่ยประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีเจ้าไหนบ้างที่เป็น tech giant company และสงครามเศรษฐกิจวันนี้มันล่าอาณานิคมเนี่ยด้วยการที่เปลี่ยนจากรถถังเรือรบเครื่องบินรบเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆจากต่างประเทศเนี่ยมันจะมีบางอุตสาหกรรมที่เราต้องยอมรับว่าเราแพ้เรียบร้อยแล้ว ต้องตอบอีกครับผมว่าถามว่าไม่ตายแต่ไม่โตแล้วหลายคนบอกว่าเรียกว่าเป็นซอมบี้ ก็คือจริงไหมเนี่ยผมว่ามีส่วนจริงอย่างมากแต่ว่าผมอยากให้เห็นตัวเลขบางอย่างก่อนที่ให้เราเห็นก็คือผมขอเทียบกับ SME แล้วกันตัวเลขที่จดทะเบียนใน ตัวของ DBD เนาะปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 800,000 กว่ารายที่ผมเช็คข้อมูลมา 800,000 กว่ารายเนี่ยใน 800,000 กว่ารายที่จดทะเบียนใน SME เนี่ย ที่ DBD เนี่ยก็จะมีที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยประมาณ800ราย แสดงว่าคือประมาณ 0.1% ที่เข้าไป IPO ถูกป่ะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปลายทางของคนที่จดทะเบียนแล้วก็ไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เป็นหนึ่งในปลายทางเช่นเดียวกันผมคิดว่าในกลุ่มของสตาร์ทอัพเองนะครับ ด้วยจำนวนของเราครับที่เช็คล่าสุดกับทาง NIA เนาะที่เทียบฐานข้อมูลกันเนี่ยมีประมาณ 2,000 รายใน 2,000 รายเนี่ยเรามียูนิคอร์นประมาณ 3-4 ตัว มันคือมา 0.1% ซึ่งสัดส่วนจริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่ผมอยากให้เข้าใจเกมนี้ก่อนว่า point ของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าไอ้จำนวนตัวเลขที่มัน 2,000 นะครับผมว่าตัวเลขเนี้ยถ้าเทียบกับต่างประเทศอ่ะ อันเนี้ยมันน้อยเกินไปพอข้างบนเริ่มต้นนะครับเหมือนเราถ้าเราทำสตาร์ทใช่ไหมครับเราเข้าใจว่าหนึ่งคือเราเริ่มมีไอเดียมีไอเดียเสร็จเราอยากทำธุรกิจละพอเราทำธุรกิจเนี่ยโอเคเราจดทะเบียนบริษัทผมไม่เอาก่อนจดนะทั้งหมดผมยังไม่นับจดทะเบียนบริษัทพอจดทะเบียนบริษัทเนี่ยแล้วไล่ลงมาตาม funnel ก็คือจดเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำธุรกิจในเชิงที่เขาเรียกว่าจดแล้วเนี่ยก็จะต้องเริ่มทำ product market fit ก็คือออก product ที่ไปฟิตกับตลาด หลังจากออก product market fit แล้วเนี่ยมันถึงจะเริ่มมีลูกค้ามีลูกค้าเสร็จเริ่มหารายได้ก้อนแรกแล้วก็ถึงจะเริ่มทำกำไร ซึ่งโดย step มันเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ปัญหาคือด้วยรูปแบบธุรกิจของสตาร์ทอัพไทยครับเราส่วนใหญ่เนี่ยทำธุรกิจในการทำที่มีสิ่งที่เรียกว่าสตาร์ทอัพคือมันคือ repeatable กับ scalable ก็คือ เราจะทำของยังไงที่ทำแล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปขายซ้ำๆซื้อซ้ำๆเพื่อให้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำลง 2คือเวลาเราสเกลครับเราต้องมีความเร็วในการขยายตลาดตอนขยายตลาดเนี่ยต้นทุนต่ำทำยังไงมันก็เลยจะออกมาเป็นรูปแบบของ intangible asset ซะส่วนใหญ่ พอเป็น intangible asset และรูปแบบ ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะออกเป็นเรื่องของ software as a service เป็นซอฟต์แวร์ อันนั้นพอเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะมีการเช่าใช้นู่นนี่นั่นถูกไหมฮะทีเนี้ยถามว่าแล้วทำไมมันไม่โตกันสักทีทำไมมันโตช้าด้วยว่าผมว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเนี่ยคือเรื่องของ ecosystem ที่เข้ามาสอดรับผมแยกเป็น2ส่วนผมอยากให้เริ่มเข้าใจเกมก่อนเกมของการทำธุรกิจของสตาร์ทที่ทำแบบ B2C ถ้าเราเทียบ B2C เนี่ยเราจะเห็นแพลตฟอร์มพวก Food Delivery E-commerce ที่มาจากต่างประเทศเจ้าใหญ่ๆเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้เขาสามารถแบกขาดทุนรวมกันตอนนี้เป็นหมื่นๆล้านเนาะถ้าเราเห็นตัวเลขซึ่งเกม B2C เนี่ย มีสตาร์ทไทยสักกี่คนที่สามารถแบกขาดทุนเป็นหมื่นล้านได้ ผมว่าเกมนี้มันคือ risk การเข้าไปบนเกมที่ความเสี่ยงสูงแล้วมีการแบกขาดทุนเพื่อเราบอกว่าเพื่อจะโตโตในที่นี้คือโตในด้านของ user โตในด้านของรายได้แต่ไม่ได้โตในด้านของกำไรซึ่งถ้าเรานิยามโตแบบนี้นะซึ่งหมายความว่าถ้าโตแบบนี้ ecosystem เองหน่วยงานภาครัฐเองการสนับสนุนเองมันต้องสอดรับกับการที่ทำให้ธุรกิจโตในรูปแบบนี้ในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งพอเป็น B2B พอเป็น B2B เนี่ยเช่นเดียวกันเราก็จะเห็นอย่างพวก Salesforce ที่เข้ามาจากต่างประเทศหรือว่าตัว B2B ที่เป็น Software as a Service ที่ขายถูกป่ะครับอันแรกเลยความยากคือตลาดประเทศไทยเนี่ยเราเคยชินกับการซื้อซอฟต์แวร์แบบขายขาดแต่วันนี้เราเริ่มมาเปลี่ยนการซื้อซอฟต์แวร์แบบ Software as a Service คือเช่าใช้ ผมว่าช่วง timing ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเรียนรู้ในการที่จะ educate ตลาดและปรับตัวหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่ม educate ตลาดแล้วเนี่ย พอเราขาย B2B ในไทยครับเราต้องบอก B2B ในไทยเนี่ยมี2 sector หลักๆเนาะก็คือ SME เลยกับกลุ่ม corporate กลุ่ม SME เนี่ยจำนวนเยอะแต่เม็ดเงินน้อย เม็ดเงินแต่ละรายน้อยแล้วเวลาเราขาย SME เนี่ยเราจะได้เม็ดเงินเนี่ยที่ไม่เยอะมากแต่เราก็บอกวันหนึ่งเราจะขยับไปขาย corporate แต่พอเราขยับขยายไปขาย corporate ไทย corporate ไทยก็มักจะมี mindset ว่าฉันทำเองดีกว่าเพราะฉะนั้นเป็น corporate ฉันสามารถตั้งทีม tech ทำเองได้ ดังนั้นพอตั้งเป็นแทนที่เราจะ take risk ว่าโอเคตัวซอฟต์แวร์เนี้ยทุกคนมาร่วมกันใช้และพามันโต เราก็เริ่มเปลี่ยนแบบเฮ้ยมันโตท่านี้ไม่ได้ก็จะเริ่มมาเปลี่ยนตัวเองอะจากสตาร์ทอัพมาเป็น SME คืองั้นพอเราเริ่มขายได้จุดหนึ่งอะเราจะ break scale เราเริ่มเอาธุรกิจอะกลับมาทำกำไรก่อนไหม พอเรา break scale หมายความว่าไอ้พวกโปรโมชั่นนะถ้าเราจินตนาการเหมือนสมัยก่อนนะครับที่เราทำ ใช้พวก Grab เนาะก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมี promo code มีอะไรกระตุ้นให้คนมาใช้ ซึ่งพอเราตัดอันนี้ลงครับแสดงว่าลูกค้ารายใหม่ๆที่เราจะไป tap มันก็จะเริ่มน้อยลงละอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ risk เราเสี่ยงน้อยลงละเราต้องการจะทำกำไรเพราะเราจะไม่อยากตัดขาดทุน เราก็จะผันตัวเองจากสตาร์ทมาเป็น SME ซะส่วนใหญ่ ก็คือไม่เน้น high growth ละไม่เน้น scale ละเราก็จะเห็นว่าอยู่ในทรงนี้แต่ถามว่าไม่โตแต่ไม่ตายไหมใช่ครับก็อาจจะไม่ได้โตถึงขั้นเป็นยูนิคอร์นแต่ก็ยังอยู่เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มสตาร์ทที่เลี้ยงตัวเองได้เป็นหนึ่งในบริษัทที่โตมาแต่เป็น tech company ซึ่งจากโจทย์เนี้ยผมคิดว่า เมื่อไหร่ที่เริ่มมีความพร้อมมากขึ้นใน ecosystem หรือ เริ่มเห็นลู่ทางมากขึ้นกลุ่มพวกนี้ก็จะสามารถมีท่าสเกลต่อผมคิดว่า key สำคัญของเรื่องนี้มันคือการแบกรับ การขาดทุนได้มากน้อยขนาดไหน ถ้ายกตัวอย่าง เร็วๆคือบอกว่าวันนี้ ถ้าเราจะมาแข่งดำน้ำกันผมยกตัวอย่างเคสดำน้ำแล้วกันถ้าผมอยากจะแข่งดำน้ำกับสตาร์ทอัพในไทยกับสตาร์ทอัพในต่างประเทศเนี่ยผมบอกว่าการดำอยู่ใต้น้ำเนี่ยเท่ากับการขาดทุน ถ้าอยู่ผิวน้ำเนี่ยเท่ากับไม่ทำกำไรถ้าพ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยเท่ากับทำกำไร โจทย์คือ ถ้าเราบอกว่าเราเล่นกันอยู่บนสระว่ายน้ำเดียวกัน กติกาเดียวกัน ทุกอย่างแบบเดียวกัน แต่เวลาเราลงไปในน้ำแล้วเนี่ยเงินสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยบอกว่าสตาร์ทอัพไทยเนี่ยผมให้คุณเนี่ย ดำน้ำแบบขาดทุนเนี่ย ได้3ปี ในขณะเดียวกันเนี่ยต่างประเทศว่าผมให้คุณดำน้ำแบบขาดทุนเนี่ยได้10ปีอันนี้คือเกมที่ผมจะเทียบให้ฟังว่ามันเลยเกิดเห็นว่าโอเคพอ3ปีแล้วเนี่ย ถ้าเรายังทำกำไรพ้นน้ำไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วว่าพอเราเข้าสู่ปีที่1ที่2อาจจะยอมแบบโอเคเดินเกมสตาร์ทอัพอยู่พอเข้าปีที่3อาจต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะดำน้ำดื้อเล่นเกมนี้ต่อ อาจจะไม่ไหวดังนั้นขึ้นมาเล่นเกม SME ไหมในขณะเดียวกัน ในต่างประเทศเนี่ยเรายังสามารถดิ่งในเกมนี้ไปได้อีกประมาณ 5-6 ปีแล้วค่อยมาเริ่มคิดทำกำไรจริงๆจังใน3ปีสุดท้ายพูดง่ายๆคือสายป่านในการทำธุรกิจอะไม่เท่ากันผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน thesis ที่เราพยายามทำความเข้าใจว่าถ้าเงินเท่ากันผมว่า local ชนะ หมายความว่าถ้าเราบอกว่าเราดำน้ำเท่ากันได้10ปี ผมว่าเราชนะเพราะต้นทุนในพื้นที่อะยังไงผมว่าต่ำกว่าแน่ๆ ในหลายๆอุตสาหกรรมแต่วันนี้เราบอกว่าเราดำได้3เขาดำได้10 7ปีที่หายไปเนี่ยอันนี้คือ gap ที่ทำให้ทำไมเราถึงสู้กับสตาร์ทอัพในต่างประเทศได้ยาก ก่อนไปถึงยูนิคอร์นผมขอ back กลับมาให้หนึ่งเราอาจจะเริ่มมองไปหา pony ก่อนไหมเป็นแบบว่ายังไม่ต้องไปถึงขั้นยูนิคอร์นเป็น pony เล็กๆผมว่า pony เล็กๆเนี่ยเราน่าจะมีความหวังเห็นหลายๆตัวที่เกิดขึ้นเป็น pony เนาะแต่พอจะขยับขึ้นมายูนิคอร์นเนี่ยผมว่า มีโอกาสไหมผมว่าโอกาสมีตลอดแต่ว่าอาจจะต้องไปเริ่มดูอุตสาหกรรมแล้วว่าอุตสาหกรรมไหนที่เราจะสามารถปั้นยูนิคอร์นไปได้แล้วการที่เราจะรับความเสี่ยงและ take risk เป็นยังไงต้องบอกว่าการรับความเสี่ยง take risk เนี่ยผมว่าเรื่องนี้สำคัญสุดเพราะว่าถ้าทุกภาคส่วนนะครับ take risk กันมากขึ้นเราจะได้มีโอกาสเห็นยูนิคอร์นพวกนี้เยอะขึ้น ในมุมผมนะผมมองอย่างนี้ว่าเราลองจินตนาการว่า วันนี้ถ้ากลุ่มนักลงทุน take risk น้อยลง แสดงว่าถ้าเราดูจาก funnel ของสตาร์ทอัพเนี่ยเราจะเห็นว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีกลุ่ม Idea Stage ซึ่ง Idea Stage เนี่ยมีแค่ไอเดีย ยังไม่ทำของยังไม่ทำกำไร หลังจาก Idea Stage เนี่ยเราว่าโอเค เราต้องการเงินทุนก้อนแรก สมัยก่อนเนี่ยเงินทุนก้อนนี้จะมีกลุ่ม Angel Investor เนี่ย feed เข้าไป แต่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยโหฉันลงทุนสตาร์ทอัพไปแล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ยังไม่คืนเลย 5 ปีที่แล้วยังไม่คืนเลย ไม่เสี่ยงละหยุดเสี่ยงดีกว่าแสดงว่าก้อนนี้จะหายไป แต่เราบอกวันนี้ก็ต้องขอบคุณภาครัฐที่เสี่ยงมากขึ้นที่มาซับก้อนนี้ แต่พอเราซับก้อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยแต่เม็ดเงินที่ซับเนี่ยต่างกันมาก เอาจุดเริ่มต้นก่อนนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยเพราะเราว่าเราอยากเห็นปลายทางคือยูนิคอร์นแต่เราเข้าใจว่าก่อนที่จะเป็นยูนิคอร์นน่ะมันไม่ใช่อยู่ดีเกิดมาวันนี้แล้วเป็นยูนิคอร์นเลย มันมีที่มาที่ไป ในวันแรกที่จุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยการ feed เงินเข้ามาเนี่ยพอ Angel เราหายไปจำนวนน้อยลง แต่เรามีภาครัฐซับเข้าไปแต่เม็ดเงินที่แตกต่าง เทียบ Angel กับรัฐ รัฐอาจจะลงได้อยู่ที่ถ้าเป็น early stage มากๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่มัน 2-3 ล้าน ถูกป่ะอันนี้คือถือว่าเยอะแล้วนะAngel เนี่ยอาจจะลงได้มัน 5-10 ล้าน ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยอาจจะลงได้ในขั้นเนี่ย50 ล้าน นี่คือเม็ดเงินก้อนแรกที่ต่างกัน อันนี้ผมเทียบจากสิงคโปร์แล้วกันนะประมาณ 50 ล้าน นี่คือเม็ดเงินที่แตกต่างกันในท่อนที่ 1 พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีเงิน 3-5 ล้านเนี่ยเราคาดหวังว่าจะทำ product market fit หมายความว่าใช้เงิน 3-5 ล้านจากภาครัฐ เพื่อทำให้ของเนี่ยถูกมีคนใช้และมีคนซื้อ เพื่อจะได้เกิดการระดมทุนรอบต่อไป ปรากฏว่า3-5 ล้านมันไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะเงินมันน้อยเกินไป มันเลยมี gap เป็น stage ที่ 2 ซึ่งตรงนี้คือ4 stage ซึ่งตรงนี้แหละเราหาคนลงทุนใน stage เนี่ย idea stage มา4 stage แทบไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราขยับขึ้นไปว่า Product Market Fit แล้วมีคนใช้แล้วทำรายได้ถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยจะเริ่มระดมทุนในรอบ Series A ตรงเนี้ยประเทศไทยไม่ขาดเลย ผมพูดคำนี้หน่อยว่าตรงเนี้ยเงินทุนไม่ได้ขาด ทั้งรัฐก็อยากจะไป matching fund เข้าไป matching ทั้งภาค VC เอง CVC เองอยากลงทุนในตรงนี้มาก เพราะมันเป็น stage ที่มัน mature ละระดับหนึ่งแต่ว่ากว่าที่มันจะมาถึง stage เนี้ยไอ้ก่อนหน้าเนี้ยล้มหายตายจากกันไป แต่พอปั้น stage นี้ไปเนี่ยเราจะไปเกิดอีก gap หนึ่งพอเริ่มโตแล้วเนี่ย ตอนที่เป็น Series B C D เนี่ยก้อนเนี้ย นักลงทุนในไทยเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเสี่ยงเพราะคาดหวังว่าฉันลง A เพื่อทำกำไรเลยดังนั้นรูปแบบการ investment นะครับผมว่าความเสี่ยงในการรับ investment นะอันนี้มีความแตกต่าง เราเลยต้องเริ่มไปหาลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อเข้ามาลงทุนในไทย อันนี้ก็เลยจะเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วถ้าเราคาดหวังยูนิคอร์นเพราะยูนิคอร์นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ Series B C ขึ้นไปเนาะ ใน stage นั้น A ก็ยังเป็นแบบเป็น pony ผมว่าก็ยังเป็นท่าน pony ได้ A B เนี่ย เป็น pony ได้พอเริ่มผ่าน B เนี่ยจะเริ่มเห็นยูนิคอร์นแต่มันจะมี gap ของมันคือ gap สองช่วงที่ทำให้ตายคือช่วงแรกก่อนมา A กับช่วงหลัง A ก่อนไปยูนิคอร์นแต่วันนี้เงินช่วง A เนี่ยเยอะขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่าหลายภาคส่วนนะทั้ง TVC เองก็คือสมาคมนักลงทุนเนี่ยก็เริ่ม ขยับกอง ลงมาลงส่วนหน้าเนี่ยมากขึ้น แล้วก็เริ่มไปเพิ่มกองลงส่วนหลังมากขึ้นพอเริ่มเห็นปัญหา และภาครัฐเองก็รู้สึกว่า งั้นเรา matching fund กับตอนซีรีส์ A เพื่อให้ไอ้ไปของการ run ไปครับ มันไป cover A กับ B อ่ะ ในทีเดียวเลยไหมให้มันยาวขึ้น ซึ่งเราก็เห็นนโยบาย matching fund เข้ามาอย่างเงี้ยเพราะมันจะมาแก้ปัญหาด้านหลังด้วย เนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญ
ขอกลับมามองภาพเศรษฐกิจครับ นายกสมาคมคนเก่าดรยุทธนาครับเคยบอกว่าสตาร์ทอัพไทยเป็นความหวังของเศรษฐกิจไทยทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ครับ
แล้วก็ในเมื่อสตาร์ทอัพไทยตอนนี้อาจจะแบบยังโตได้ยากหรือที่ผ่านมาโตได้ยาก เรามีความหวังกับเรื่องสตาร์ทอัพกับเศรษฐกิจไทยยังไงบ้าง
ผมอยากให้มองหลายๆมิติผมแชร์มิตินี้ก่อนดีกว่าว่าเวลาเราพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเราจะมีตัววัดหนึ่งคือ GDP ถูกไหมฮะที่เราจะวัดว่า GDP ประเทศโตเท่าไหร่อะไรยังไงและหนึ่งใน GDP เนี่ยมันมีตัวเลขของการส่งออกนำเข้าซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญเพราะว่าตัวเลขสำคัญตรงนี้แหละคือตัวเลขที่ทรัพย์เนี่ยมีบทบาทวันนี้เวลาเราเคลมตัวเลขเรามักจะบอกว่าวันนี้ อย่างเชียงใหม่ผมไปล่าสุดเนี่ยว่าเราส่งออกลำไยเป็นผลไม้ส่งออกเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศมันของเชียงใหม่เอาว่าไปส่งออกลำไยส่งออกไปแล้วเนี่ยแต่เราไม่เคยบอกว่าการที่เราจะทำให้ลำไยเนี่ย มีคุณภาพมาตรฐานพร้อมจะส่งออก เรา import เทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามาทำให้ลำไยมีคุณภาพเท่าไหร่อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองคือความสำคัญของสตาร์ทอัพเนี่ยสำคัญยังไง อันแรกคือเราเนี่ย น่าจะเป็น เทคโนโลยีอะไรเนี่ยที่ไป support กลุ่มพวกนี้ที่ลดการนำเข้า ถูกไหมครับสองเลยคือวันนี้ถ้าเราบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเรา ค่อยๆดูยุคของเศรษฐกิจเนี่ยเราเกิดจากภาคการเกษตรกรรม แล้วก็มาอุตสาหกรรมเบามาอุตสาหกรรมหนักนะครับแล้วมาอุตสาหกรรมดิจิตอลซึ่งพอเศรษฐกิจมัน shift อะครับแต่วันนี้ถ้าเราถามว่าในอุตสาหกรรม tech ดิจิตอลเนี่ยประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีเจ้าไหนบ้างที่เป็น Tech Giant Company ใช่ไหมอันนี้คือโจทย์คือถ้าเราลองดูคือ Tech Giant อย่าง Facebook อย่าง Google อย่าง IBM Microsoft AWS Huawei อย่างเงี้ยครับเราไม่มี Tech Giant ของเราเลยแต่วันนี้เรากำลังอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมดิจิตอล แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือ corporate บ้านเราอะปรับตัวตามอุตสาหกรรมอะไม่ทันหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่มันเลยต้องมี tech ทีนี้พอมันมีผมไม่เรียกว่า tech แล้วกันมันต้องมี innovation ดีกว่ามันต้องมีนวัตกรรม และการที่มันจะมีซึ่งนวัตกรรมครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบของ เขาเรียกว่า คนที่กล้าที่จะเสี่ยง Ecosystem ที่พร้อมที่จะเสี่ยงและวิธีการหรือวิถีการใช้ชีวิต แบบกล้าเสี่ยงเพราะการทำ Innovation ไม่ได้เหมือนการตั้งโรงงานผลิตและขายและกำไรวันนี้ มันคือการทำแล้วมันคือเกมระยะยาว ดังนั้นเกมวันนี้ของเศรษฐกิจเกมมันเปลี่ยน พอเกมมันเปลี่ยนเนี่ยสามส่วนเนี้ยมันคือวิถีของสตาร์ทอัพ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมสตาร์ทอัพอ่ะ มีความสำคัญใน ecosystem
ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่แบบเรากำลังถูกล่าอาณานิคมแบบไม่ใช้กำลังเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลครับ คำนี้มันหมายความว่ายังไงแล้วถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยผลกระทบที่จะตามมาในภาคธุรกิจแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนทั่วไปมันมีอะไรบ้างครับ
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ผมแชร์อย่างนี้ดีกว่าว่าสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราบอกว่าเราประกาศสภาวะสงครามเนี่ยคนจะรู้สึกกลัวมากเพราะการที่มีสงครามเนี่ยเราจะเห็นรถถัง เรือรบเครื่องบินรบมาอยู่ละอ่าวไทยเรือรบมาน่านฟ้าไทยมีเครื่องบินรบบินมามีอะไรเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกความกลัวสงครามแล้วพอเกิดสงครามเนี่ยจะมีผู้คนเนี่ยล้มหายตายจาก ซึ่งเราจะเห็นการสูญเสียเลือดเนื้อเนี่ยเราจะรู้สึกกลัวแต่วันนี้รูปแบบสงครามครับมันไม่ใช้กำลังแบบนั้นแล้ว และสงครามเศรษฐกิจวันนี้มันล่าอาณานิคมเนี่ยด้วยการที่เปลี่ยนจากรถถัง เรือรบเครื่องบินรบเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆจากต่างประเทศเนี่ย เข้ามาตั้งเข้ามาวาง ในประเทศไทยเองซึ่งผมแยกประเด็นก่อนนะฮะว่า ถ้าเข้ามาแล้วมาเปิดธุรกิจในประเทศไทยเนี่ย แล้วเสียภาษีถูกต้องเหมือนธุรกิจในไทยเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้โอเค เพราะเขาไม่ได้มาทำสงคราม เขาไม่ได้มาดูดออกแต่เขามาแล้วเนี่ยมาทำให้คนไทยใช้ปุ๊บคุณภาพชีวิตดีขึ้นผมว่าอันเนี้ยเราแยกประเด็นนี้ก่อน แต่หลายๆครั้งเวลาแพลตฟอร์มจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยมี2แบบมาจดธุรกิจในไทยเลยอันเนี้ยผมว่าก็ยังดีแต่สัดส่วนรายได้ที่แท้จริงเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งคุณมีรายได้ 100% บอก declare รายได้ที่วิ่งเข้าประเทศไทย 20% อีก 80% ของรายได้วิ่งออกต่างชาติซึ่งเงินคนไทยกำลังถูกดูด ออกไปต่างประเทศ อันเนี้ยอันตรายหนักกว่านั้น มาด้วยแพลตฟอร์มไม่จดทะเบียนในประเทศไทยเลย อันนี้คือ 100% ไหลออกทีนี้อุตสาหกรรมหนึ่งที่ผมอยากแชร์และให้เห็นภาพคืออุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซ เนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย เรามีการใช้จ่ายบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเนี่ยประมาณ600,000 ล้าน 600,000 ล้านเนี่ยอยู่บน อีคอมเมิร์ซ ใน 600,000 ล้านที่อยู่บนอีคอมเมิร์ซเนี่ย 80% บน 600,000 ล้านเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศแสดงว่าถ้าเราย้อนกลับไปที่เศรษฐกิจบ้านเราคือภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตเนี่ย ตายแล้วนะเพราะของนะครับที่ถูกซื้อสินค้าต่างประเทศไปแล้วคนผลิตของพวกนี้ สู้ไม่ได้ละนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เงินที่ซื้อครับไหลออกไปต่างประเทศอ่ะปีนึงเนี่ยที่ไม่ declare เนี่ย400,000 กว่าล้านถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดอันนี้คือสิ่งที่เราโดนกินไปเรื่อยๆและการมารอบนี้ไม่ได้มาแบบญี่ปุ่นมาตั้งเราว่าเราต้องการเงินลงทุนจากต่างประเทศมาปุ๊บมันคือ FTA ลงมานู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะก็เข้ามาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเข้ามาเนี้ยเขาไม่ได้มาลงทุนเพื่อให้ประเทศเราเติบโตไปพร้อมๆกันคือมาปุ๊บแล้วเหมือนดูดทรัพยากรอ่ะซึ่งผมเลยเรียกว่ามันคือการ ล่าอาณานิคม แบบไม่ใช่กำลัง ผมมองอย่างนี้ผมว่าเราต้องแยกประเด็นก่อนว่าไอ้แต่ละอุตสาหกรรมอ่ะมันมีบางอุตสาหกรรมที่เราต้องยอมรับว่าเราแพ้เรียบร้อยแล้วแล้วมันมีบางอุตสาหกรรมที่เราไม่ทำอยู่แล้วอันนี้เราอาจจะปล่อยได้เพื่อเป็นประโยชน์กับ ของประชาชนผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเราไม่ผลิตหูฟังถ้าจีนจะหูฟังราคาถูกมาขายเนี่ยเราอาจจะปล่อยเราไม่ผลิตมือถือ จะมี iPhone เข้ามาแล้วมาไม่เป็นไรเพราะเราไม่มีคู่แข่งที่จะไปผลิตมือถือแข่ง อย่างอุตสาหกรรมแบบเนี้ยเราว่าแต่อุตสาหกรรมเดิมที่เราเคยเป็นผู้ชนะเช่นอุตสาหกรรม healthcare ที่เรามีหมอที่เก่งมากๆมีทรัพยากรทางการแพทย์เงี้ยแต่วันเนี้ยสิ่งที่ต่างคือต่างประเทศมีเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของ tech เข้ามาแต่เราไม่สนับสนุนเรื่อง health tech วันหนึ่งที่เราเคยชนะอุตสาหกรรมเนี้ย เราก็มีโอกาสที่จะแพ้ในอนาคตหรืออุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเทศแต่ละประเทศเนี่ยไม่สามารถเอาทะเลย้ายไปประเทศเขาได้ซึ่งหมายความว่าเวลาคนต่างชาติเดินทางมาไทยเงินที่เวลามาเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาเกาะต่างๆในไทยเนี่ยเงินมันไหลในประเทศไทย ถูกไหมฮะแต่วันนี้ถ้าเราปล่อย ให้เงินเนี้ยไหลออกคนมาไทยก็จริงแต่มาใช้ด้วยแพลตฟอร์มต่างชาติจองมาทุกอย่างหมดแล้ว และเงินที่เข้าไทยเนี่ยถูกตัดแบ่งออกไปหมดอย่างเงี้ยเราควรรักษา เพราะอุตสาหกรรมหลักเราหรืออุตสาหกรรมอาหารเราไม่สามารถไปเปลี่ยนภูมิอากาศประเทศอื่นๆได้ถูกไหมฮะเรามีพื้นที่ในการปลูกอย่างเช่นทุเรียนเงี้ยซึ่งคนอื่นอาจจะก๊อปไปแล้วไปปลูกไปอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเรามีเสน่ห์ในเรื่องของภูมิปัญญาในการทำแล้วไม่มีเขาเรียกว่าพื้นที่ความได้เปรียบเรื่องพวกนี้เราอาจต้องดูว่าเราจะปกป้องยังไงเพราะว่า segment แบบเนี้ย ต้องปกป้อง ผมแยกก้อนนะ segment ต้องปกป้อง segment ที่รู้สึกว่าโอเคเราปล่อยได้เพราะเราไม่ทำ segment แบบเนี้ยปล่อยปุ๊บเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และอีก segment หนึ่งคือเราต้องบุกอันนึงปกป้อง ไม่ทำแล้วเลือกที่จะบุกเช่นวันนี้ AI economy อย่างเงี้ยครับคือเศรษฐกิจในเชิง AI เนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยเราอาจต้องดูว่าเราจะดันยังไงที่เราจะเข้าไปสู้เศรษฐกิจนี้ Biotechnology Climate Tech พวกเรียกเกี่ยวกับ Green เนาะเกี่ยวกับ global warming พวกนี้โลกร้อนเรื่องต่างๆพวกนี้ผมว่าเรื่องพวกนี้เราอาจจะต้องเริ่มดูว่า เฮ้ยมันเป็นเพิ่งเริ่มมันเพิ่งอยู่ใน stage ที่อาจจะเริ่มถึงกลางแต่ยังพอมีลุ้นที่จะสู้ในบางมุมอันนี้อาจจะต้องสู้แล้วต้องบุกต้องคิดถึงขั้นไม่ได้สู้ในบ้านต้องคิดถึงขั้นบุกอันนั้นนอกจากเรื่องที่ต้องเข้าใจแล้วตัวสตาร์ทอัพเองก่อนที่จะไปเรียกร้องอะไรอ่ะเพราะ key สำคัญคือเราต้องเริ่มมี mindset ที่เป็น global mindset แล้วเราต้องเก่งให้พอที่จะออกไปบุกเหมือนกัน
ดูเหมือนว่าในบางอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราก็ยังมีโอกาสเนาะแต่ว่าเราอยากรู้ว่ามันมีบทเรียนจากต่างประเทศหรือมี success case ของต่างประเทศที่ไทยสามารถเรียนรู้ได้หรือเปล่าครับในการขับเคลื่อนระบบนิเวศสตาร์ทอัพให้ไปสู่แบบ global player ได้ครับ
ผมว่าอันนึงคือ ต้องแยกเป็นก้อนๆอีกอะก้อนแรกคือฝั่งสตาร์ทอัพก่อนฝั่งสตาร์ทอัพเองเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้จาก founder ต่างประเทศมากขึ้นว่าเวลาเขาคิดเนี่ยเราสังเกตว่าประเทศที่มีประชากรไม่เยอะแล้วมีพื้นที่ไม่เยอะเนี่ยเวลาเขาคิดเขารู้ว่าเขาขายของในประเทศตัวเองเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ เขาต้องคิดว่าฉันจะต้องออกไปบุกประเทศอื่นด้วยแล้วเขาจะมี global mindset อะตั้งแต่ day one เลยแต่ในขณะเดียวกันในฝั่งของประเทศไทยเนี่ย เรามีจะบอกว่าเยอะ ก็ไม่ใช่ จะบอกว่าน้อยก็ไม่เชิง มันอยู่ในโจทย์ที่ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยมันทำให้คนว่าเฮ้ยขายในไทยอ่ะก็น่าจะพอหรือว่าเนี่ยเพราะว่าอันนี้เราเริ่มเข้าใจ2คือเราอาจจะไม่ได้ทำของที่อยากทำแล้วลุกขึ้นมาทำแบบฉันอยากทำอยากทำอยากทำเราอาจต้องเข้าใจและรู้ลึกพอและอยู่กับมันให้อึดพอนี่กลับมาที่ founder ก่อน แล้ว3คือ เราไปเรียกร้องว่า รัฐบาลไทยหน่วยงานไทยคนไทยควรใช้ของคนไทยเราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันว่าของเราดีพอ ให้เขาใช้ในเลเวลที่มันดีพอหรือเปล่าผมว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่สตาร์ทต้องเรียนรู้จากต่างประเทศ ในขณะเดียวกันภาครัฐเองก็ต้องเรียนรู้ว่าความเสี่ยงหรือของบางอย่างที่ต้องลงเป็น infra ก็สำคัญ ผมยกตัวอย่างเช่นเราไม่มีไทยอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย ทั้งที่อินโดมีแต่เราบอกว่า มีมันขาดทุน ยังไงก็ขาดทุนใช่ครับยังไงมีขาดทุนแน่ แต่เราจินตนาการว่าตอนเรามีรถเมล์ ทำไมเรายอมขาดทุนได้ เรื่องเดียวกันคืออันเนี้ย ถ้าจะขาดทุนนะครับ ผมว่ามันมีส่วนที่เราจะสามารถขาดทุน กับมันได้ไหมเพราะมันเป็น infra เป็นโครงสร้างพื้นฐาน Data Center ที่จะไม่ให้ข้อมูลเนี่ยไหลออกไปประเทศอื่นพวกนี้เราจะทำเองหรือเราถ้าเราดึงเข้ามาเนี่ยเราจะดึงเข้ามาแล้วเราบอกว่ารายได้ทั้งหมดอยู่ในไทยได้ไหม เรื่องพวกนี้ผมว่าสำคัญผมว่า timing เนี้ย หลายๆคนเนี่ยเริ่มไม่อยากทำสตาร์ทอัพเพราะเริ่มเห็นว่าตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาของสตาร์ทอัพเนี่ย มันเติบโตช้าแล้วก็ทุกคนก็ รู้สึกว่ากว่าทำกำไรเนี่ยมันนานไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดีกว่าเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่า แต่ผมอยากให้มองว่าจริงๆธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่1ถ้าทำแล้วเติบโตเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ มีการที่เติบโตได้ไวในอนาคตและมันเกิด recurring revenue และมันมีความมั่นคงในอนาคตถ้ามัน sustain ได้หลังจากที่เราเติบโตถึงจุดหนึ่งแล้วแต่การที่มันจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาอยู่ในเกมเนี้ยหนึ่งผมว่าต้องเข้าใจเกม ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมระยะสั้น สองคือผมว่าเป้าหมายต้องชัดว่าเราจะโตยังไง แผน exit strategy ของเราจะ exit ยังไงหลายคนอาจจะไม่ได้อยากมาเพื่อเป็นยูนิคอร์นหลายคนอาจบอกว่าฉันอยากมาเพื่อทำ M&A ฉันอยากมาเพื่อทำเรื่องของไปใน IPO แล้วก็ทำธุรกิจที่ช่วยเหลือลูกค้าได้ยาวๆผมว่าเป้าหมายชัด3คือหลังจากมีเป้าหมายแล้วเนี่ยวิธีคิดต้องได้ก็คือ mindset ที่ต้องวิ่งไปคุณอาจต้องคิด global mindset ตั้งแต่ day one หรือเปล่าคุณอาจต้องคิดว่าจริงๆแล้ว mindset หนึ่งคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ fix ว่าวันนี้ทำของสิ่งนี้เราจะเป็นของสิ่งนี้ไปตลอดเพราะเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวัน แต่ value หรือคุณค่าที่ลูกค้าอยากได้อยู่ตรงไหนจับประเด็นตรงนั้นให้ได้เพราะว่า3เรื่องนี้คือ3เรื่องที่สำหรับเราเองที่อยากจะกระโดดเข้ามาทำแต่เราต้องเข้าใจเกม เข้าใจว่าจะไปทางไหน และรู้ว่า mindset ตัวเองจะไปในแนวทางนั้นได้ไหมเพราะว่า3เรื่องนี้คือคีย์สำคัญที่ก่อนที่จะกระโดดเข้ามาทำแล้วผมเชื่อว่าถ้ากระโดดเข้ามาทำด้วย mindset แบบนี้มีการเตรียมแผนแบบนี้และเข้าใจเกมคุณจะ ทำสตาร์ทอัพได้โดยการที่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะต้องตื่นมาทำอะไร
จากรายการพอดแคสต์ 8 Minute History สู่หนังสือประวัติศาสตร์เล่มแรกของผม วิทย์ สิทธิเวคิน The Race of Civilizations อารยะแข่งขัน พร้อมส่งแล้ววันนี้ทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code ได้เลย หรือว่ากดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์นะครับ
เปลี่ยนความกลัวเป็นความหวัง เตรียมความพร้อมในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย กับ The Standard Economic Forum 2024 Brave New World เศรษฐกิจไทยไล่กวดโลกใหม่ สกัดทุกความรู้ปี 2025 ให้คุณก้าวทันเทรนด์โลกในเวลาเพียงแค่ 3 วัน เจาะลึกเมกะเทรนด์ใหญ่เมื่อ AI ฉลาดกว่ามนุษย์ ทุนจีนครองโลก สงครามยืดเยื้อ อุตสาหกรรมถูก disrupt สิ่งแวดล้อมทำลายเศรษฐกิจ พร้อมล้วง insight เศรษฐกิจการเมืองการศึกษาไทยจะปรับตัวอย่างไร ไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือฟอรัมที่คุณจะได้ร่วมฟังผู้ออกแบบนโยบายตัวจริง วางแผนอะไร คิดอะไร และได้คลุกวงในผู้นำระดับโลกและไทยมากกว่า 40 ชีวิต สุรเกียรติเสถียรไทย ปานปรีพหิทธานุกร วีระไทยสันติประภพ สุรชาติบำรุงสุข วิลเลียม อีไฮเน็ก บรรยงพงพาณิชย์ สมเกียรติตั้งกิจวานิช สุภลักษณ์อัมพุทธ สันติธานเสถียรไทย การดีเลียวไพโรจน์ จี๊บคลาย และ speaker ชั้นนำอีกมากมาย พบกันวันที่ 13-15 พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนหอชั้น 5 สยามพารากอน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ครับ